เด็กนิติคนไหนนะครับที่อยากได้ประมวลกฎหมายที่เอาไว้เสริมความเข้าใจของเราอีกเล่มหนึ่งนะครับผมแนะนำเป็นประมวลกฎหมายฉบับใช้จดบันทึก ซึ่งแน่นอนว่าคนเรียนกฎหมายเนี่ยประมวลกฎหมายไม่ได้มีกันแค่เล่มเดียวอยู่แล้วจริงไหมนะครับเรามีกันเรื่อยๆนะครับมีประมวลไหนที่มันจะช่วยในเรื่องการเรียนได้บางคนก็มีทั้งเล่มใหญ่เล่มกลางเล่มเล็กซึ่งผมก็เป็นเช่นนั้นเหมือนกันก็มีหมดนะครับซึ่งอีกเล่มหนึ่งที่ผมคิดว่ามันเอาไว้ช่วยในการเรียนได้จริงๆนะครับก็คือประมวลกฎหมายฉบับกายวิภาคนะครับซึ่งกายวิภาคเนี่ยจะมีความแตกต่างกับเล่มอื่นค่อนข้างเยอะประมวลกฎหมายฉบับกายวิภาคเนี่ยจะเป็นประมวลกฎหมายที่มีการเรียบเรียงเนื้อหาในประมวลเนี่ยเป็นข้อๆนะครับก็คือมันก็คือประมวลกฎหมายนั่นแหละแต่จะมีการเรียบเรียงเป็นข้อๆแบบนี้ทุกอย่างจะถูกจัดเรียงแบบนี้หมดเลยนะเป็นหัวข้อแล้วก็หัวข้อย่อยแบบนี้นะครับเวลาเราอ่านเราจะสามารถที่จะจับจุดได้นะครับค่อนข้างง่ายกว่าการอ่านประมวลกฎหมายแบบทั่วไปแบบปกติ ซึ่งประมวลกฎหมายฉบับกายวิภาคเนี่ยส่วนตัวผมนะผมจะเอาไว้ใช้ในการอ่านของวิชาที่มันแบบมาตรายาวๆนะครับอย่างเช่นพวกวิแพ่งอย่างเงี้ยหรือว่าวิอาญาแบบเนี้ยนะครับผมก็จะใช้ตัวเนี้ยในการอ่านดูตรงมาตรายาวๆนะครับก็หัวมาตราอะไรไว้โคตรยาวเลยผมก็จะเอาเนี้ยมาอ่านแล้วก็ประมวลเนี่ยนะครับเขาก็จะเรียงเป็นข้อๆให้นะครับเวลาเราอ่านเราก็เหมือนอ่านทีละบรรทัดเราก็เข้าใจได้ง่ายขึ้นเหมือนจะแบ่งวรรคไว้ให้เราโดยอัตโนมัติเลย ซึ่งประมวลกฎหมายนะครับฉบับกายวิภาคเนี้ยนะครับผมมีข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะครับสำหรับใครที่จะซื้อไปใช้นะตอนนี้ทุกคนรู้แล้วว่ามันไปช่วยให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายขึ้นยังไงเนาะทีนี้ข้อสังเกตก็คือว่าเล่มนี้ผมแนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยใช้เป็นเล่มเสริมมากกว่าที่จะเป็นเล่มหลักนะครับเพราะว่าอะไรนะครับเพราะถ้ากรณีที่ทุกคนเนี่ยเรียนในระดับปริญญาตรีแล้วทุกคนจะต้องเขียนตัวบทกฎหมายลงไปในส่วนของหลักกฎหมายด้วย หมายความว่าเราจะต้องตอบหลักกฎหมายลงไปด้วยใช่ไหมและถ้าทุกคนเนี่ยไปท่องประมวลนะครับจากประมวลกายวิภาคเนี่ยบางทีทุกคนอาจจะเผลอไปติดตัวเลขตรงนี้มาด้วยนะครับเก็ตป่ะนะครับซึ่งเวลาไปเขียนในข้อสอบจริงเราจะต้องเขียนเป็นวรรคๆไปนะครับต้องเขียนตามในตัวบทกฎหมายจริงๆนะครับที่ไม่ใช่แบบฉบับกายวิภาคเนี่ยที่จะต้องไม่ได้มีตัวเลขแบบนี้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ฝากนิดนึงนะครับสำหรับใครที่ใช้เล่มหลักนะก็ระวังตัวเลขตรงนี้ติดไปในข้อสอบด้วยละกันเนาะอ่ะก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนว่านะครับถ้าทุกคนใช้เป็นเล่มเสริมตรงนี้ก็จะไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับอ่ะประมวลกฎหมายฉบับกายวิภาคนะครับก็มีหมดเลยเนาะก็มีทั้งแพ่งอาญานะครับวิแพ่งวิอาญานะครับแล้วก็อาจจะมีกฎหมายพิเศษอื่นๆอีกเช่นพวกล้มละลายนะครับพวกปกครองอะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวผมปักตะกร้าไว้ให้แล้วกันนะครับถ้าใครสนใจเนาะก็สามารถสั่งซื้อที่ตะกร้ามุมซ้ายด้านล่างได้เลยนะครับเอาไปเสริมไว้นะครับช่วยได้เยอะแน่นอนนะครับ